คนอะ ผมผมแอบไปเข้าให้เราประชาชนอะมันมากันห้าหกคนผมตบแม่งยับเลยอะ ไอ้เหี้ยแม่งเข้ามามันมันงงเลยเหี้ยเห็นเห็นไม้แบบไม้ไม้ไม้ภูฟ้ามาแล้วอะ ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเวสเกอร์
My name is Jeff.
เจอผม What the fuck oh shit man
ตอนนี้ผมปั่นไวจัด
อยู่กับผมครับ กลัวไม้นะเวสเกอร์
เหี้ยปั่นไวกันจ้า
มาเวสเกอร์เอาไปหนึ่งจุ๊บมา
ไปปั่นกลางถนนต่อนะพี่
ได้ครับหัวใจนี้ให้เธอ
เอาถนนออกก่อน
แล้วเวสเกอร์กระโดดข้ามตามผมมาทำไม มา มา
โอ้ยอยู่นี่
แต่ลมก็บอกผมด้วยนะ
ได้ครับเวสเกอร์เขากลัวไม้อะดิ
เจ๊ จะไม่ถอนเสา
นี่ไงรอบนี้มัน จริงด้วย ทิ้งผมไปแล้วนะทิ้งผมไปแล้วนะ ดิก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  วู้
เอาอย่างนี้เสร็จไวเลย
ดุกดิกดักดักดักดอย ดิงน้องดิงดังดัง
เหี้ยไหลเป็นน้ำเลย
เดี๋ยวผมรอเล่นต่อให้ ขอเอาเครื่องกลางแมปออกให้ได้ก่อน เจอผมเจอผม ว้าว ว้าว
Bye, have a great time.
let's go boy where are you going boy
มีกลางแมปตรงนู้นอีกนะ
โอเคครับมันปั่นอ่ามันมันมันไปบ้านห้องใต้ดิน
มามาแน่มาแน่
มันไปมันไปเครื่องติด ไม่ไม่ไม่ มันอะไรมันลงไปห้องใต้ดิน อ้าว What the fuck ขออนุญาตงงเกาหัวอีกสองที อันนี้อันนี้ทีมงานช่างมาครับเนี่ย ทำไมซ่อมกันไวจังวะ
ผมอุตส่าห์เอาแบบเอากล่อง
กล่องดี
แบบใครโดนอุ้มปุ๊บผมจะรีบวิ่งไปถอนเสาแม่งทีเดียวแบบเนี้ย
โอเคสวยสวยสวยถือว่าทำดีมันทิ้งผมไปแล้วนะผมไม่รู้มันไปไหน
มาเป็นดาว
มานี่แหละ
โอเคผัดกันผัดกันผมเอาไปสองเครื่อง
มาแล้ว มาแล้ว
ผมทิ้งกล่องพยาบาลไว้ห้อง
นี่พี่พี่ฮิวพี่ฮิวพี่พี่พี่เอาไปฮิวเดี๋ยวผมปั่นเหรอ
โรงเรียนใหญ่ สวยสวยสวยชืกชืกชืก ดึงดึง
ตรงนู้นมีสเปรย์นะพี่ผมวางไว้ให้
ดึงดึง ดึงดึง ดึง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 
จัดไป
เอาไปหนึ่งเครื่องตึง
What the fuck เหมือนมันจะมามาครับ
ๆอยู่ไหนอะพี่
วิว อยู่อยู่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
เหี้ยรถแรงรถแรง
เย็ดแม่มันพุ่งกี่สเต็ปวะน่ะ
ชิบหายแล้ว
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวปั้นให้เดี๋ยวปั้นให้ไปกันก่อน
ไล่ผม
เฮ้ยกูวิ่งติดกูวิ่งติด
อ่ามีมีมีกล่องพยาบาลอยู่ข้างล่างนะเธอล่างบ้านใหญ่ล่างบ้านใหญ่ตรงเครื่องอ่ะเขาอันนี้ไว้ให้ทิ้งไว้ มันกลับมาครับมันกลับมา แน่แน่แน่แนว เอ้ามันจะกระทืบเครื่องคืออะไรอะ
<laughs> มันเอ๋อ
ไม่มาละ
What the fuck เวสเกอร์ เวสเกอร์กระทืบเครื่องแต่มึงเอาโทเทมความพินาศมา สุดยอดเหลือเครื่องเดียวละ
เจอผม
โอเคครับ เธอฮิวเปล่า
ที่ไหนอะ
อยู่หน้าโรงเรียน ดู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 
เอาเลย
ใช่ครับหน้าโรงเรียนฮิวก่อนได้ ตัวนี้ล้มแล้วไม่เป็นไรเรารีกันก่อน
อ๋อทำไม
ค่อยไปช่วย
เอาเมื่อกี้ผมเจ็บเหรอ
เธอเอาคอนคอนเทนต์
ใช่ครับตัวนี้เจ็บอยู่ ใช่ครับฮะ
<laughs>
คอนเทนต์อัพอัพอะ
อัพอัพโอเลย
ที่ถือสเปรย์อะ <laughs>
เย้ยไม่ทันเลยสัส
ระวังนะหลังบ้านระวังนะ
แม่งตายเหี้ยเว้ย
ใจเย็นครับ ไปดึงให้ทีใครอยู่ไกลเปล่า
ได้ได้เดี๋ยวไปดึง
เฮ้ยมันโซนเครื่องอย่าบอกนะว่าเครื่องเครื่องเครื่องอยู่บ้านเล็กหมดเลยเหรอ
งงงงงงหลง
เฮ้ยไม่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 
มีบ้านมีบ้านเนี้ยปั่นคนเดียวพี่
โอเคครับเฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
แล้วเอาไม่เอาผมว่ะ อุ้ย
Oh no เดี๋ยวบล็อกให้นะ สวย
โทเทมไฟเออ
แน็ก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 
มันมีเอ้ยมันมีข้างล่างมันมีข้างล่างด้วย
โทเทมไฟอยู่บ้านเล็ก เจอโทเทมไฟแล้วพี่
เครื่องเครื่องเครื่องมีข้างล่างเครื่องมีข้างล่าง
ฮ่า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  โดนไปเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด มันอุ้มแล้วครับ สวยครับสวยครับโอ้ยมันมีเสาอยู่ดีวะ
อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ยหลอกกูถอน
ขออนุญาตวางของไว้ตรงนี้ก่อน มันมองไม่เห็นผม Hey you boy come here เธอฉีกไปเลยนะเดี๋ยวเขารับให้เอง วิว เธอ สวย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 ไปก่อนไปก่อน บล็อกให้บล็อกให้
บ้านเล็กอยู่ไหนวะ
บ้านเล็กอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
มีไม้พี่มีไม้
เฮียแล้วเธอบล็อกให้
เอ้า
ปั่นข้างล่างนะทางนั้น
เดี๋ยวผมไปพี่ขอฮิวแป๊บ
เขาจะพยายามจะช่วยเธอจริงๆนะเมื่อกี้นะ
มันมีบนบ้านที่ปั่นได้คนเดียว อยู่หนึ่ง
อ๋อครับ บ้านอิฐใช่ป่ะพี่
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ฝั่ง
ฉีกไปเลยฉีกไป
ฝั่งขวาสุดเลย
โอ้มันซ้ำอ่ะเธอหลบซ้ายหลบขวานะ โอ้ยเอ้ยเธอมีแทงนี่เธอมีแทงนี่ ไม่เป็นไรเธอมีแทงอ่ะ
ผมรอดึงให้รอดึงให้
สวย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 ฉีกไปเลย มันกลับมามันกลับมาอุ้มผมมันกลับมาอุ้มผมไม่เป็นไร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 แลกเฟสกันไปแลกเฟสกันไป โอเคไปเธอไปหาไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนให้เพื่อนฮิวให้อะไรให้ก่อน่
ผมอยู ผมอยู่บ้านอิฐ
โอเคครับบิลลี่เก้าเก้าเครื่องนั้นไว้ไม่ได้ว่ะมีโทเทมไฟ
โอ้ยเฮ้ยมันไม่ได้เปิดประตูตัวนี้ไว้อะ
ใช่เธอมันเข้าไปนะมันเข้าไปนะ
แล้วผมดึง
อ้าว อ้าว
บล็อกให้ได้อยู่
ตอนนี้อยู่ไหน
วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวจะจูให้
เดี๋ยวเปิดประตูโรงเรียนนะ
ได้ครับได้ได้ได้ กลับไปฮิวก่อนได้นะเธอหาสเปรย์ดิกระป๋องสเปรย์อะ
อ๋อนี่
เร็ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาหาผม
ที่ผ่านแล้วตัวนี้หนีกันนะหนีกันหนีกัน
งงดิ
ๆเปิดประตูไว้เลยก็ได้
งงดิกูงงเหมือนกันกูทำอะไร
เปิดไปเลยเธอเปิดไปเลยประตูอะ
ที่ประตูอยู่ไหนวะ
สเปรย์
ตัวนี้มีเดทฮาร์ใช่ไหมครับ
วนวนให้พี่ผมวนให้
ได้ครับได้ได้ได้ เว้ย
เฮ้ย
เว้ยกูไปแล้ว
no one
ใครจะอยู่ก็อยู่เลย บ่อยู่แล้ว เดี๋ยวเข้าไปช่วยโทนี่ต้องหาโทเทม
ผมวนให้ผมวนให้
โนวันอยู่ไหนวะ มีใครเจอออร่าโนวันปะ
ผมวนซื้อเวลาให้พี่
ได้ครับได้
เก้าเก้า
เฮ้ยอยู่ข้างล่างข้างล่างใต้ดินใต้ดินใต้ดิน
บ้านใหญ่ไอ้โรงเรียนใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่พี่ใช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 ่
ผมเก้าเก้าไว้
ลงไปไงดีวะเนี่ย
แล้วผมวนให้เรื่อยๆ
อ๋อเห็นแล้ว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  ตอนนี้โทนี่อยู่ไหนครับ
กระทืบเลย เฮ้ยมาหลอกกระทืบ ผมวนอยู่โรงเรียนอยู่พี่
ตั้ง
ล้มอยู่ใต้ดินนะอยู่ใต้ดิน
โอเคโอเคเดี๋ยวผมมาแค่ให้
อยู่แถวแถวเครื่อง
ผมโอ้ยเหี้ยมันอยู่ข้างนอก
อุ้มสวย พี่เห็นออร่าป่ะพี่
แล้วมันลงมาไหมครับมันลงมาไหมหรือว่ามันไล่ต่อโอเค
ไม่ลงไม่ลงพี่ไม่ลงไม่ลงอุ้มอยู่
แขวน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  มันแขวนแล้ว
เฝ้าเฝ้าเฝ้าเลยเฝ้าเลยยืนเอ๋อเลย
รอรอรอไปดึงนะรอไปดึงนะโทเทมโทเทมไฟโทเทมไฟแคร์แล้วโทเทมไฟแคร์แล้ว
เจอคนเจอคนเจอคน
แคร์เสร็จแล้วแคร์เสร็จแล้วแคร์เสร็จแล้ว
เจอคนบ้านเล็ก
เจอใครวะ
เจอผู้ใดอะ
เอลลี่เหรอ
กลับมาเสากลับมาเสาไปทางโรงเรียนเจอคน
ไม่ใช่
ไม่ไล่แล้วเฝ้าเลย
เธอ
เจอ
ต้องฮิวต้องฮิวต้องฮิว
เอาตาย
อยู่ไหนอะเขาอยู่ตรง
บิลลี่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 กับ
บ้าน
เข้าไป trade กันได้ปะ
บ้านอิฐที่มี เครื่องปั่นข้างล่างอะ
ฮิวให้ฮิวให้ผมทีบิลลี่ฮิวให้ผมทีเธอเธอวิ่งเข้ามาเลยเธอวิ่งเตรียมเข้ามาเลยเธอวิ่งเตรียมเข้ามาเลยเข้ามาใกล้ๆกัน
ผมมีทางหลังนะ
ให้มันพุ่งพลาดให้มันพุ่งพลาด อ๊บ สวย
นั่นไง
มีมีทางหลัง
บิลลี่
โอ้ยทางหลังจะไม่ได้
ต้องบอกให้บิลลี่ บิลลี่ตายยากคมคมตายยากให้คมตายยากให้คม
ไม่มีไม่มีไม่มี
ชิบหายแล้ว อัพอัพอัพออไร ไอ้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 ออไร
เปิดประตูข้างโรงเรียนครับ
เฮ้อ บิลลี่คานมาในไม้ได้ปะคานมาก่อน เว้ยมันอุ้มแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าแลกเฟส
ฮิวกันฮิวกันก่อนไหม
ประตูอยู่ตรงไหนวะประตูอยู่ตรงไหนฮิวให้ที
นี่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 อยู่ตรงนี้
อยู่ข้างข้างโรงเรียนพี่
นี่ก็
ผมหาไม่เจอตรงบ้านเล็กอะ เราอยู่นี่นี่หว่า
ใกล้ๆอยู่ทางนั้น
ใครใครอยู่หน้าประตูอะ
ที่มันมาไล่
เฮ้ยมันพุ่งมันพุ่งไปหา
หาผมเหรอ
มันพุ่งมาหน้าประตูดึงให้ผมดึงให้ทีครับดึงให้ทีดึงให้ทีดึงให้ที
ใช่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 
มาหาเขา
ผมดึงให้ผมดึงให้
มันกลับไปมันกลับไปมันกลับไป
นี่นี่เธอมานี่เดี๋ยวฮิวให้อยู่นี่
เอ้ยเดี๋ยวเราผมเปิดประตูตรงนี้รอดีกว่า
ได้ครับได้เธออยู่ไหนวะ
อยู่นี่ข้างหลัง
เอาไง
หนึ่งสอง
สวยสวยสวย
อันนี้อันนี้
เธอเปิดเลยนะ แล้วเธอวิ่งมาเธอวิ่งมายังเธอวิ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
ผมวิ่งรอผมวิ่งรอ
มายัง
วิ่งวิ่งวิ่งไปแล้ว
แวว แวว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  แวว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  เธอ ใครก็ได้คนหนึ่งโดนตี เขาเองเขาเองเขาเอง ไปเร็วไปเลย Let's go boy come here come here come here
เอาออก ประตูไหนอะออกประตูนั่นเหรอ
ใช่ครับใช่ใช่ บิลลี่ตายยากหมดยัง
ไม่มีตามหมดแล้วหมดแล้ว
สวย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 
ไปไปไป พอแล้วว่ามันต้องแทงบิลลี่
ชัวร์ ฮ่าฮ่าฮ่า ขำแบบสะใจ